นี่ครับผมเวลาเรา new email ขึ้นมาเนี่ยก็จะมีลายเซ็นขึ้นมาแบบนี้เลยนะผมหรือแม้กระทั่งเราต้องการ reply email นะผมก็จะมีลายเซ็นแบบนี้ขึ้นเหมือนกันนะผมโอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปแนะนำวิธีการ add ลายเซ็นหรือว่า add signature เนี่ยเข้าสู่ในตัวของโปรแกรม Microsoft Outlook ครับผม สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง TI-TEAM นะครับผมช่องแอม Trick การใช้งานอุปกรณ์ IT ต่างๆ หรือว่าการใช้งานโปรแกรมพื้นฐานต่างๆเนี่ยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับผมโอเคมาครับผมเราพูดถึงคลิปวันนี้ละคลิปวันนี้ก็จะเป็น trick การใช้งาน Microsoft 365 ในส่วนของตัว Microsoft Outlook นะครับผมหน้าตาของ Microsoft Outlook ที่เป็นเวอร์ชัน Microsoft 365 เนี่ยก็จะหน้าตาดูดีทันสมัยนะครับผมใช้งานคล่องแคล่วมากยิ่งขึ้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะมีบอกท้ายคลิปนะถ้าเกิดใครอยากใช้งานชุด Office ที่เป็น Microsoft 365 เนี่ยจะมีวิธีการใช้งานยังไงบ้างเดี๋ยวไปบอกท้ายคลิปนะครับผมโอเค วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการสร้างลายเซ็นหรือว่าสร้าง Signature นะครับผมให้กับตัวโปรแกรม Outlook นะครับผมเนี่ยครับผมยกตัวอย่างนะเนี่ยอย่างเมลที่ผมได้รับเนี่ยเขาก็จะมีพวกลายเซ็นอะไรต่างๆที่เขาแนบมานะครับผมนี่ประมาณนี้นะผมซึ่งสิ่งที่เราเป็นปัญหาก็คือเวลาเรา new email นะผมปุ๊บเนี่ยเราอยากได้ลายเซ็นที่มันแบบขึ้นอยู่ตรงนี้เลยโดยที่เราไม่ต้องมาพิมพ์ใหม่ตลอดว่าเป็น ขอบคุณครับ thank you หรือว่าเป็นเบอร์โทรของเราก็แล้วแต่เราไม่อยากพิมพ์ตรงนั้นบ่อยๆเนาะหรือแม้กระทั่งเวลาเราreply email หรือว่า forward email เงี้ยก็อยากให้มีแบบลายเซ็นขึ้นมาทันทีเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเพิ่มระดับ professional ในการรับส่ง Email ให้เรามากยิ่งขึ้นนะผมโอเค เราจะมา add กันนะผมในวันนี้นะผมเป็นคลิปสั้นๆเนาะก็อันดับแรกนะผมก็เปิดโปรแกรม Outlook ขึ้นมาเนาะใครใช้ Outlook อยู่แล้วก็จะรู้นะว่าเป็นยังไงนะผมอันนี้ผมจะใช้ Hotmail ในการส่งแล้วกันเนาะเพราะว่า ของผมเนี่ย add ไว้หลาย Email เห็นไหม Outlook เนี่ยมันสามารถ add ได้หลาย Email มากผมทั้ง Gmail Hotmail อะไรต่างๆ add ได้เยอะเลยนะผมผมก็จะ new email ขึ้นมาปุ๊บนะผมย้ำนะผมว่าต้องกด new email ขึ้นมาก่อนนะผม พอกด new email ขึ้นมาปุ๊บมันจะเป็นหน้าต่างอีกหน้าต่างหนึ่งโผล่ขึ้นมาเห็นไหมเรากดขยายนิดนึงนะผมมันจะมีคำว่า signature ตรงนี้นะผม โอเค ลองกดเข้าไปครับผมจะมีคำว่า signature อยู่นี้กดเข้าไปเลยนะผม สังเกตว่าในนี้จะไม่มีลายเซ็นอะไรของเราเลยหรือยังมี signature อะไรที่เราสร้างไว้เลยนะผมเราก็จะมา new นะผม new ขึ้นมาปุ๊บ new ขึ้นมาปุ๊บเราจะสร้าง signature นี้ว่าสมมติผมสร้างเป็น TI-TEAM แล้วกันนะผม TI-TEAM แล้วก็กดโอเคไปนะผมพอสร้างแล้วปุ๊บเราก็ค่อยมาพิมพ์นะผมย้ำนะให้ตัวนี้มัน active ก่อนนะผมแล้วค่อยมาพิมพ์ตรงนี้นะผมสมมติผมพิมพ์เป็น thank you นะผม thank you จุด TI-TEAM แล้วก็ใส่เบอร์โทรนิดนึงนะผม087 888 xxxx ละกันนะครับผมก็เรารู้แล้วว่าเรามีลายเซ็นเดียวนะผมก็คือ Outlook เนี่ยเราจะมีลายเซ็นเดียวก็คือลายเซ็นนี่แหละนะผม Tang U IT I Team นี่แหละนะผม เราจะให้มันแสดงตอนไหนนะผมมันจะมีบอกนะนี่ก็คือให้แสดงเลยนะตอนที่ new message หรือว่า new mail ขึ้นมาหรือว่า new email ฉบับที่เราจะส่งขึ้นมาเนาะ ให้มัน new แล้วก็ set default ไว้เลยเป็นลายเซ็นที่ชื่อ TI-TEAM ก็คือลายเซ็นนี้นะผมถ้าเลือกเป็น null ก็คือมันจะไม่โชว์นะผมผมจะยกตัวอย่างนะผมเลือกเป็น TI-TEAM นะผมเป็น new message ด้วยแล้วก็ reply และ forward ด้วยนะผมนี่เห็นไหมผมก็จะกดโอเคไปนะผมจะลอง new email ดูว่าลายเซ็นมันจะขึ้นหรือเปล่านะผมกดปึ้งลายเซ็นขึ้นเรียบร้อยนะนี่เราก็ไม่ต้องมาพิมพ์บ่อยๆแล้วนะ เราไปดูลายเซ็นมันจะขึ้นเลยเห็นไหม TI-TEAM นะ หรือแม้กระทั่งเรา forward ขึ้นเหมือนกันนะผม หรือแม้กระทั่งอ้าวชิบหายแล้ว เผลอกดปิดไปนะผมขออนุญาตเปิดใหม่แป๊บนึงนะเห็นไหมเป็น Microsoft 365นะผมอันนี้ discard ไปนะครับผมโอเคเราไปที่ new email ใหม่นะผม เราจะไปเพิ่มอีกสักอันหนึ่งนะผมเข้าไป signature เนาะเราก็จะไปเพิ่มเวอร์ชันภาษาไทยนะผม TI-TEAM T I แล้วก็ team นะผมปึ้ง ทีนี้พอเราคลิก TI-TEAM เห็นไหมปุ๊บไอ้ตรงเนี้ยมันจะว่างว่างเพื่อให้เราพิมพ์นะผมเราสามารถเปลี่ยนฟอนต์อะไรได้หมดนะสมมติผมลองอันนี้เป็น ขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วก็ TI-TEAM แล้วก็เบอร์โทรผม 087 888 XXXX โอเค ประมาณนี้นะผมซึ่งอันเนี้ยมันถูก set default เป็น TI-TEAM อยู่ ถ้าเราอยาก set default เป็น TI-TEAM ภาษาไทยก็ได้นะ เวลาเรา new email ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะโชว์ภาษาไทยนะผมสมมติผมอยากเปลี่ยนฟอนต์นะ ปุ่มดำนิดนึงแล้วก็เปลี่ยนฟอนต์เป็น ไม่รู้ว่าพวกนี้มันจะรองรับฟอนต์ไทยหรือเปล่านะว่าเป็นอังสนานิวแล้วกัน แล้วก็เพิ่มตัวหนานิดนึงนะผมสามารถเพิ่มไซส์ได้นะผมเพิ่มลิงก์อะไรได้นะพวกลิงก์พวกรูปภาพสามารถทำได้หมดนะ ประมาณนี้เนาะแล้วก็กด โอเคไปนะผม new email ปุ๊บสังเกตว่าตอนนี้เป็น TI-TEAM เราจะมาเปลี่ยน signature เป็นภาษาไทยก็คือเป็น TI-TEAM เห็นไหมมันก็กลายเป็นขอบคุณครับแล้วก็ TI-TEAM นะผม นี่ประมาณนี้ใช้งานแบบนี้ประมาณนี้นะผมสำหรับ Tick signature เนาะ สมมติ forward ล่ะได้ไหม reply on reply เปลี่ยน signature ได้นะผมปึ๊บนะผมเห็นไหมเป็นขอบคุณครับนะผมเราจะเพิ่ม signature กี่อันก็ได้นะแล้วแต่เรานะผมบางคนอาจจะมี 2 3 4 อันนี้ก็แล้วแต่นะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับตัวเพิ่ม Signature นะผมโอเคสำหรับใครที่อยากใช้งาน Microsoft 365 ที่เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดในตอนนี้ของ Microsoft เนาะสำหรับชุด Office นะผมก็จะสามารถอัปเดตตลอดอายุการใช้งานนะผมไม่ถาวรเหมือนพวก 2019 เหมือน 2021 เนาะก็จะเป็นจ่ายรายปีนะผมสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่กลุ่มด้านล่างใต้คลิปได้นะผมเป็นกลุ่ม Microsoft 365 Sharing by TI-TEAM เนาะไปดูรายละเอียดกันได้อยากสมัครไม่สมัครค่อยว่ากันนะครับผมหรือจะทักมาถามก่อนก็ได้นะผมว่ามันคืออะไรมันเป็นยังไงนะผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมว่าผมจะมี trick อะไรดีๆมาฝากสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเนาะใครติดปัญหาอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ตารางใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมเช่นเคยผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ